วิกฤตอสังหาริมทรัพย์จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้ต้อง มาคุยกันหน่อยนะครับ ผมในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัย และประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับ จะมา ให้ความกระจ่างกับท่าน วันนี้นะครับผมไปเดินที่แถว สวน <coughs> สาธารณะใต้สะพานพระรามเก้านะครับ ที่พระรามสามถนนพระรามสาม ปรากฏว่ามี <coughs> แฟนคลับเนี่ยครับมาคุยด้วยหลายท่าน แล้วก็ถามถึงตลาดอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงกันแน่ หลายคนก็เลยกลัวนะครับว่าเอ๊ะตลาดอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้กำลังย่ำแย่หรือเปล่า เรื่องนี้นะครับก็เหมือนกับเรื่องข่าวในหนังสือพิมพ์หรือในสื่อต่างๆนะครับ เพื่อนผมเนี่ยเป็นบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์ แกก็บอกผมเลยนะครับว่าข่าวร้ายลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ ข่าวร้ายลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ อันนี้แปลว่าอะไรครับคือถ้ามีคนให้ข่าวในเชิงลบๆอะไรต่างๆที่มันไม่ดีเนี่ย สื่อต่างๆนี่ลงใหญ่เลยครับเพราะว่ามันขายข่าวได้ นะแต่ว่าถ้าข่าวดีหรือว่ามีอะไรต่างๆที่มันข่าวดีๆทั่วไปที่มันไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง ให้คนตกอกตกใจเนี่ยครับอันนี้ถ้าจะลงนี่ต้องเสียตังค์นะเช่นว่าบริษัทจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ หรือไปทำคุณประโยชน์อะไรเนี่ยใครจะลงข่าวประเภทนี้ต้องเสียตังค์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย นะบรรณาธิการที่ผมรู้จักนี่เป็นเพื่อนเรียนอยู่เทพศิรินทร์ด้วยกันเนี่ยครับเป็นสื่อใหญ่ เคยเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับ เออเราเรียกกันว่าบรรณาธิการพันล้าน คือเขาก็เสนอข่าวตามความเป็นจริงเนี่ยครับแต่พวกบริษัทยักษ์ใหญ่บางทีเนี่ยเขาไม่ยอม นะก็เลยแบบว่าฟ้องเอา เขาเรียกว่าฟ้องปิดปากฟ้องเพื่อให้มันไม่พูดให้เขาไม่ลงข่าวอะไรต่างๆเนี่ยฟ้องเป็นพันล้านเลย บอกความเสียหายของบริษัทเขานี่เป็นพันล้านเลย ก็เลยเรียกว่า บรรณาธิการพันล้านนะไม่ได้หาเงินได้เป็นพันล้านนะครับถูกฟ้องเป็นพันล้าน แต่นั่นเป็นเรื่องเขานะครับแต่เรื่องเราที่คุยกันก็คือว่าเนี่ยข่าวร้ายลงฟรีข่าวดีเสียตังค์ ก็คือว่า เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจจะย่ำแย่อสังหาริมทรัพย์จะย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มักจะมีการพูดในแง่ที่เป็นลบๆเนี่ย โอ้กระพือกันเหลือเกิน บางคนบอกว่าภาวะขณะนี้เนี่ยนะ มันย่ำแย่นะครับพอๆกับ มันย่ำแย่พอๆกับวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ มันจริงไหม ในเชิงอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยนะครับอาจจะรู้สึกได้นะ ว่าโอ้โหมันรู้สึกแย่กว่านั้นไหมแต่มันไม่มีอะไรพิสูจน์นะครับก็อาจจะพูดพูดกันไปจากปากคนนั้นทีไปสู่ปากคนนั้นทีไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เลยเรียกเป็นข่าวลือนะครับที่ออกจากปากคนนี้ไปสู่ปากคนนั้นไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะข่าวลือ แต่ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราดูข้อมูลเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs เนี่ยที่ผมเป็นประธานเนี่ยนะครับ สำรวจโครงการอสังหาริมทรัพย์มาโดยตลอดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาเรื่อยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วพบว่าตอนนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าปี หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย มีการเปิดตัวโครงการใหม่อยู่ประมาณสัก หกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสองพัน หน่วยเหล่านี้เนี่ยครับเฉพาะในกรุงเทพมหานครและ ปริมณฑลนะครับเปิดตัวอยู่เยอะขนาดนี้ หกหมื่นหนึ่ง หกหมื่นสองพัน หน่วย แต่ตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ เนี่ย ปี สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า พวกนั้นเนี่ยครับมีโครงการเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยรวมจำนวนหน่วยขายทั้งหลายเนี่ยครับเป็นหลักพัน คือทั้งปีเนี่ยเปิดแค่พันหน่วย นะเป็นหลักพันหน่วย เนี่ยหลายๆปีช่วงนั้นเนี่ยอันนี้แสดงวิกฤตจริงเลย นะอันนี้ ปีนึงเนี่ยตั้ง หกหมื่น กว่าหน่วยแน่นอนถ้าลดจากปีก่อนหน้านู้นปีหกหกเนี่ยครับมีการเปิดตัวโครงการใหม่ถึง หนึ่งแสน หน่วย ก็ลดลงมาเหลือ หกหมื่นสองพัน ลดลงมาพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนู้นเนี่ยตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ จริงเนี่ยไอ้ตอนนั้นเนี่ยนะมันลดเหลือหลักพันหน่วยไม่กี่พันหน่วยที่เปิดขึ้นมาทั้งปีเลยในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไม่รู้จะเซอร์เวย์อะไรเลยฮะไม่เคยเปิดตัวเลย <coughs> นี่เป็น <coughs> ขอโทษทานโทษนะครับ ที่มันข้อจำกัดอย่างหนึ่ง ที่ชี้เห็นว่า <coughs> ตอนนี้เนี่ยครับสถานการณ์ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้น มีบางคนบอกอีกนะครับศูนย์ข้อมูลบางแห่งเนี่ยที่ไม่ใช่ศูนย์ข้อมูลของผมเนี่ยครับบอกอีก ต่างชาติซื้อคอนโดน้อยลง เขาเอาข้อมูลมาจากไหน ข้อมูลที่เขามาคือไอ้โครงการที่มันต่างชาติมันซื้อคอนโดเนี่ยตอนนี้ไปโอนกัน ไปโอนซื้อกัน นะคือสร้างเสร็จพอดีก็โอนเนี่ยนะครับ จำนวนน้อยลง แต่ก็จำตัวเลขในการโอนเนี่ยมาใช้ไม่ได้เพราะก็โอนวันนี้เนี่ยอาจจะซื้อเมื่อปีที่แล้วซื้อเมื่อวานนี้ซื้อมา สามสี่ ปีที่แล้วก็ได้ ดังนั้นเนี่ยที่ตัวเลขโอนน้อยลงเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะซื้อช่วงโควิดปีหกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดอะไรพวกนี้เนี่ยครับมาเรื่อยเนี่ย นะดังนั้นตัวเลขโอนก็เลยน้อย แต่ตัวเลขในการจองซื้อเนี่ยมากขึ้น ผมสำรวจดูเนี่ยครับศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs เนี่ยที่ผมเป็นประธานเนี่ยครับไปสำรวจดูเนี่ยโครงการเปิดใหม่เนี่ยนะ แล้วก็กำลังขายกันอยู่เนี่ยแล้วก็มีต่างชาติมาซื้อเนี่ยครับปรากฏว่า ปีหกสองเนี่ยมีต่างชาติซื้อประมาณ หกพัน กว่าหน่วย หกสามเหลือแค่พันเดียว พันสอง หกสี่ ก็ประมาณ สองพัน หกห้า ก็ขึ้นมาหน่อยหกหกก็ขึ้นมาหน่อยพอหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาเกือบ หกพัน หน่วย <coughs> ใกล้เคียงกับ <coughs> ใกล้เคียงกับเมื่อปีหกสอง มันสวิงขึ้นมาแล้ว แต่ข้อมูลของศูนย์ข้อมูลบางแห่งนี่บอกกลับน้อยลงเพราะว่าดูจากการยอดโอนนะครับไอ้ยอดโอนไม่เกี่ยวเลย นี่คือสิ่งที่เราต้อง เก็บข้อมูลให้ชัดเจนนะครับถึงจะรู้ว่าความจริงคืออะไร ดังนั้นตอนนี้ที่บอกวิกฤตเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้น อีกเหตุผลหนึ่งนะครับมีคนบอกว่าตอนนี้นะไอ้ยอดของการ ปล่อยกู้เนี่ยน้อยมาก คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะตอนนี้ยอดการปล่อยกู้เนี่ยประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตัว reject reject ก็คือแบบว่าโดน ไม่ปฏิเสธอะนะครับปฏิเสธให้การอำนวยสินเชื่อให้ นะฮะคือไปขอกู้เอาเงินเอาบ้านเราไปขอกู้เนี่ยมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่าน ผ่านแค่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ถ้าเป็นกรณีบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านเนี่ย ยอดการ reject สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่โอ้โหมันเยอะไปไหมนะฮะ สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผู้ที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างน้อยเนี่ยนะไม่ถึงสามล้านเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะมีสถานะทางการเงินไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็เลยแบบออกมาแล้วเนี่ยไม่ดีแล้วคนก็รู้สึกว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวขืนปล่อยกู้อำนวยสินเชื่ออีกสงสัยจะมีปัญหา ก็เลยไม่อำนวยสินเชื่อให้ ดูแล้วเหมือนกับสถานการณ์ย่ำแย่มันก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคนไม่สามารถกู้เงินได้หนี้ครัวเรือนอาจจะเยอะ แต่การที่ธนาคารไม่ปล่อยกู้เนี่ยแสดงว่า ธนาคารเนี่ยครับเขา ตั้งใจแล้วนะครับว่าเอออันนี้อันตรายถ้าขืนปล่อยกู้ไปแบงก์เจ๊งอ่ะ ดังนั้นเขาไม่ปล่อยกู้ดีกว่า เขาไม่ปล่อยกู้ดีกว่าเพราะขืนปล่อยกู้ไปธนาคารเองเนี่ยครับอาจจะประสบเพศภัยมากกว่าวาสนา <laughs> เจ๊งนะครับ ดังนั้นถ้าคนมากู้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเนี่ยครับแล้วก็ธนาคารก็ยังอยู่ไม่มีปัญหาเนี่ย ซึ่งมันเสาหลักของของเศรษฐกิจเนี่ยครับอย่างตอนที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ เนี่ย ธนาคารเจ๊งไปหลายแห่ง บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์มีร้อยแห่งเจ๊งไป เจ็ดสิบแห่ง อันนี้แย่เลยครับ นะงวดแรกปิดไปห้าสิบแปด Finance แต่ว่าปิดไปเรื่อยเนี่ยจากเกือบร้อยเนี่ยเหลือเหลือแค่ยี่สิบกว่าสามสิบนั่นเอง ปิดไปประมาณเจ็ดสิบ อันนี้ ธนาคารทั้งหลายยังแข็งแกร่งอยู่ อาจจะมีลูกน้องในธนาคารที่แบบว่าร่วมกับพวกมิจฉาชีพปล่อยกู้กันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับจะได้หลบหลุดรอดเครดิตบูโรคือคนเดียวเนี่ยกู้กันหลายหลังเลย คือยังไม่เคยมีประวัติมาก่อนเนี่ยแค่แค่บัญชีม้าเนี่ยแล้วก็มากู้ทีเดียวผ่าน อันนี้อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือของทาง พนักงานธนาคารบ้าง แต่นี่เป็นส่วนน้อยน้อยมาก มันคงไม่ถึงขนาดทำให้แบงก์เจ๊งอ่ะ ดังนั้นถ้าแบงก์ไม่เจ๊งสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์สถานการณ์เศรษฐกิจก็ไม่มีปัญหา แล้วผู้ประกอบการล่ะเอาผู้ประกอบการก็เนี่ยถ้าปล่อยกู้ไม่ได้ผู้ประกอบการก็แย่อันนี้แหละครับทำให้ผู้ประกอบการลดการผลิตที่อยู่อาศัย จากปีละเป็นแสนหน่วยนะก็คือปีหกห้าหกหกเนี่ยครับ ผลิตออกมาเป็นแสนหน่วยเฉพาะในกรุงเทพนะถ้ารวมต่างจังหวัดก็อาจจะรวมแล้วสองแสน ดังนั้นมันออกมาเหลือแค่หกหมื่นก็เสีย developer ก็ปรับตัวเหมือนกัน อันที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีจริงๆเนี่ยเราอาจจะปิดก๊อกเลยนะบอก developer ทั้งหลายเลยให้หยุดสร้างพวกคุณหยุดสร้างเลยนะ แต่ถ้าการหยุดสร้างมันก็ทำให้บริษัท พัฒนาที่ดินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีปัญหาเหมือนกันนะก็คือแบบว่าเอาเขาจะไม่ได้ผลิตอะไรมาขายเนี่ยแล้วก็จะต้อง หุ้นตกนะครับเขาก็ไม่จะหยุดหยุดการผลิตแต่ถ้าผลิตมาขายไม่ได้เราเลิกดีกว่าหยุดดีกว่า บริษัทมหาชนอาจจะไปทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆนี่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับคือแทนที่จะซื้อที่ดินมาสร้างบ้านแล้วก็ขายไป คล้ายๆกับเป็นกลุ่ม trader ก็คือพวกซื้อของมารับไปขายต่ออะไรพวกนี้เนี่ยครับนะแต่นี่ก็ซื้อมาที่ดินมาต้องมาพัฒนาก่อนแล้วค่อยขายนะ คล้ายคลึงกัน ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยนะครับ developer เนี่ยต้องไปทำอย่างอื่นบ้าง เช่น อย่างพฤกษาเนี่ยเขาก็หันไปทำโรงพยาบาลชื่อวิมุตตินะครับ หรือ นะบางแห่งก็อาจจะไปทำ กิจการอื่นเช่นศูนย์การค้า หรือไปทำโรงแรมหรือทำอะไรก็ตาม นะที่มันแบบว่ามีรายได้เข้ามาประจำ มันดีนะครับถ้าเราเป็นโรงแรมเป็นโรงพยาบาลเป็นกิจการอื่นๆซึ่ง สร้างรายได้ได้ ไปทำอพาร์ตเมนต์ก็ได้ให้เช่าหรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วมันก็ทำให้เรามีรายได้เข้ามาประจำแทนที่จะต้องรอพัฒนาที่ดินแล้วขายบ้านไปแล้วก็ เงินหมุนมาเนี่ย อันนี้มีรายได้เข้ามาทุกเดือนน่าจะ work กว่า นะนี่คือการปรับตัวของบริษัทพัฒนาที่ดินจะใช้แบบโมเดลเดิมๆก็คือภาคสร้างบ้านขายสร้างบ้านขายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะครับและการที่บริษัทพัฒนาที่ดินมหาชนเนี่ยครับพัฒนาแล้วก็มีรายได้เข้ามาประจำเนี่ยเช่นจากรายได้จากการเช่านะศูนย์การค้าสำนักงานหรือโรงพยาบาลหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ มันก็ทำให้ หุ้นของบริษัทเหล่านั้นแข็งแกร่งมากขึ้นอีก นะ คือบริษัทตอนนี้บริษัทพัฒนาที่ดินรายเล็กๆเนี่ยนะอยู่ไม่ค่อยได้แล้วนะครับโอเคก็เหลือรายใหญ่ๆบริษัทสิบแห่งสิบกว่าแห่ง พวกนี้ก็ยังอยู่ได้นะครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เลยกลายเป็นแบบกึ่งผูกขาดไปในขณะนี้ แต่พวกนี้ไม่มีปัญหาพออยู่ได้ นะบริษัทใหญ่ๆพวกนี้เนี่ยครับดังนั้นก็อาจจะต้องปรับตัวบ้าง แต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทเล็กๆนี่ก็หยุดรอไว้ก่อนแล้วกัน ในเมื่อไม่มีคนซื้อคุณจะไปสร้างทำไมหรอใช่ไหมแต่บริษัทมหาชนนี่หลายแห่งมันหยุดไม่ได้เพราะว่ามัน เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ นะต้องมีผลิตสินค้ามาขายอยู่เรื่อยแต่แทนที่เราผลิตมาขายเราผลิตมาให้เช่านะเอาเงินหมุนเวียนต่างๆน่าจะ work กว่า อันนี้เป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งดังนั้นจะบอกว่าวิกตอนนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาแล้วเนี่ยวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยจึงไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อยนะไม่ได้มีแบบว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เลยแต่ถ้าเศรษฐกิจเราเสื่อมทรุดเสื่อมทรุดมาเรื่อยเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยที่เราดูเศรษฐกิจทรุดตอนนี้เนี่ยนะเราต้องแยกแยะ เช่น เมื่อยี่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกแปด นะก็เกือบสองเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณสองเดือนที่แล้วเนี่ยเกิดแผ่นดินไหว ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้ามาในเดือนเมษา จนถึงพฤษภาเนี่ย ก็แค่ๆตอนที่เกิดสึนามิที่ภูเก็ตอ่ะ คนไม่กล้าไปภูเก็ตเป็นปี กลัวผีหรือกลัวอะไรก็ตามเนี่ยครับหรือกลัวสึนามิจะมาอีกนะ อันนี้แค่สองเดือนเองนะดังนั้นช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เลยไม่มา ใช่ไหมครับคล้ายๆกับตอนที่เกิดโควิดด้วยที่ภูเก็ตอย่างนั้นเนี่ยนะครับไม่มา นอกจากเรื่องของแผ่นดินไหวทำไมนักท่องเที่ยวไม่มาแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของโควิดด้วยใช่ไหม ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยสื่อบางแห่งบางแห่งก็กระพือข่าวเนี่ยก็บอกโอ้โหโควิดมันแรงเหลือเกิน <laughs> ดังนั้นก็เลยทำให้อะไรต่างๆมัน ไม่กล้ามา ผมจะจัดสัมมนาในเดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปด เป็นสัมมนานานาชาติเนี่ยครับมีต่างชาติมากันเยอะเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ นะฟิลิปปินส์อินโดมากันใหญ่เลยอินเดียเอออินเดียนี่จะมากันยกขบวนมายี่สิบกว่าคน ตอนนี้กำลังชะงักอยู่บอกเห็นที่บ้านคุณมีปัญหาโควิดกำลังระบาดอย่างระบาดหนักผมไม่ต้องกลัว นะก็ส่งข่าวจริงๆมาให้ไอ้ข่าวที่บางทีสื่อของอินเดียมันใส่ไข่อีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวคงจะมาแต่ว่าตอนนี้ยังตกใจอยู่นะยังไม่กล้าลงทะเบียนเป็นต้น ประจวบกับว่าเดือนเมษาเนี่ยวันหยุดเยอะ นะครับวันหยุดเยอะ ก็เลยทำให้แบบ คนก็เลยแบบว่า ขายบ้านไม่ค่อยได้ นะครับไม่ได้เปิดขายคนก็ไม่ไปช็อปใน sales office ด้วยนะครับดังนั้นก็เลยเนี่ยเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยก็เลยชะลอตัวลง แต่ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนถ้านักท่องเที่ยวมากันน้อยลง นะแต่พอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season อีกต่างหาก ดังนั้นจะคาดหวังให้นักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะมันคงยากเพราะนี่เป็น low season ดังนั้นถ้าเราทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ถึงขนาดวิกฤตมั้งนะครับปัญหามันไม่ย่ำแย่ขนาดนั้นมั้งต้องค่อยๆแก้ไป แต่แน่นอนการสะสมมากๆเขาอาจจะมีปัญหาเหมือนกันเช่นจีนเทา จีนเทามันมากันเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับนะต่อไปครอบงำประเทศชาติเราเนี่ยนะอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้นะนี่ก็อย่างหนึ่ง นะดังนั้นถ้าเราจะ คิดเนี่ยครับก็ต้องมองให้รอบคอบนะครับจะไปแบบอาศัยแบบว่าจะขายข่าวหรือขายคอนเทนต์ขายในซูในซูมในอะไรต่างๆจะพยายามมาพูดให้มันดูย่ำแย่เนี่ยเพื่อที่ให้คนสนใจสิ่งที่เราพูดเนี่ย มัน ไม่แฟร์ นะมันเป็นการพูดเพื่อขายตัวเองอะนะจะเอาดีใส่ตัวท่าเดียวนะพวกอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์นะ <laughs> แบบนี้เนี่ยอันนี้เราบอกว่ากันไปตักเตือนกันไป นะครับ อันนี้ตกลงเราเข้าใจตรงกันนะครับว่ามันไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นเศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์เราต้องค่อยๆต้องค่อยๆแก้ตัวกันไปปรับปรุงตัวกันต่อไปนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับ